เล่มนี้เป็นเล่มที่แปลกมากนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเล่มสอง
อืม
นะฮะเป็นเล่มสองของจักรวาลนี้นะครับผมเรื่อง คดีปริศนาเพลิงอำพรางนะฮะของอาจารย์อิงาชิโงะเคโงะ
อ่า
นะฮะอาจารย์เคโงะเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าผลงานการเขียนของแกเนี่ยในสืบสวนไม่ว่าจะนายอะไรก็ตามมันดีขนาดไหน
อืม
นะครับแต่ที่มันแปลกก็คือเล่มเนี้ยออกกับสำนักพิมพ์ชาโด
อืม
สำนักพิมพ์ชาโดเนี่ยอยู่ในเครือของสถาพร
อืม
อันนี้เป็นเล่มสอง
อืม
แล้วรู้ไหมเล่มแรกออกกับใคร ไดฟุกุ
ไดฟูกุ
เล่มแรกออกกับไดฟุกุนะฮะเรื่องหงส์ขาวกับค้างคาวถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ
ทำไม เออ
ไม่รู้ไม่รู้เขาไปแย่งซื้อกันยังไงกลายเป็นว่าเล่มสองไปอยู่ถ้าคุณจะไปซื้อหนังสือคุณจะมีหนังสือสองสำนักพิมพ์วางคู่กันเพื่อที่จะอ่านต่อกันได้
แล้วแล้วมันจะไซส์ไม่เท่ากันด้วยใช่ไหม
ไม่แน่ใจว่าเท่ากันไหมแต่ว่า ไม่ไม่แน่ใจเลยแต่ว่า
เออ
เป็นเล่มสองก็จริงแต่ว่าจริงๆคุณไม่อ่านเล่มแรกมาไม่เป็นไรนะเพราะว่างานของอาจารย์เคโงะ เขาจะเขียนเป็น เป็นตอนๆอยู่แล้ว
อ่าจบในตอน
มันจะเล่าโดยมีตำรวจ
อืม
เนาะของอาจารย์เคโงะเนี่ยตำรวจ เก่งทุกคน
อืม
นะฮะอันนี้ก็เป็นซีรีส์ตำรวจเขาสืบคดีเกี่ยวกับบ้านไฟไหม้
อืม
นะฮะเป็นสกของโตเกียวพร้อมภรรยาบ้านไฟไหม้แต่ว่าการตายของพวกเขาเนี่ย
อืม
มันแปลก มันเหมือนฆาตกรรมมากกว่าเป็นการจัดฉาก
อืม
ทีนี้เขาก็ต้องไปสืบ ว่า ทำไมใครฆ่าฆ่าเพราะอะไรถูกไหม เนาะเราจะไปจับคนร้ายเราก็ต้องไปตามสืบว่าเป็นยังไง ซึ่งความ ชอบคือผมเพิ่งอ่านอาจารย์เคโงะไปได้หนึ่งเล่ม
อืม
โกลงซ่อนตายนะ
อืม
เล่มเนี้ยโกลงซ่อนตายสอง
อ่า
มันคือความแบบ โอ้โหสมมติโกลงซ่อนตายเนื้อเรื่องเท่านี้อันนี้คือเท่านี้
อืม
แล้วปมมันอีลุงตรงนางใหญ่โตกว่าโกลงซ่อนตายแต่ว่าโดยพื้นฐาน โคตรแปลกเลยก็คืออ่านกลวงปุ๊บเดือนนี้มาอ่านไอ้เล่มนี้ซึ่งเหมือนเป็น โลกที่ขยายของกลวงซ่อนตายมาทีแต่เนื้อเรื่องไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะแต่เนื้อเรื่องมันจะเป็นแนวคล้ายๆอย่างนั้น
อืม อืม
นะมีความซับซ้อนมีเรื่องของความรักมีเรื่องของปมในใจซึ่งอาจารย์เคงโงถนัดเรื่องนี้มาก
อืม
ก็เป็นอะไรที่สนุกดีนะครับถามว่า ชอบมากไหมก็ต้องบอกเลยว่าไม่เคยอ่านมาหรอกแต่ถ้าเกิดให้ยกเป็นหนึ่งในสืบสวนที่ ในน่าจะเป็นสิบเล่มที่ชอบมากที่สุดในปีนี้ของสืบสวนแล้ว
อืม
นะผมไม่ได้อ่านสืบสวนเยอะนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดมันจะเข้ามาในชั้นนี้อันนี้ได้เนี่ยมันก็ต้องประมาณหนึ่งแหละ
อืม
นะครับก็ใครสนใจไปลองหากันดูได้นะ <laughs> ถ้าพอดแล้วถ้าเกิดใครติดใจไปซื้อของไดฟุกุเล่มแรกได้แล้วมาวางไว้ด้วยกันเดี๋ยวผมก็ซื้อนะพอดีเดือนนี้ซื้อไปเยอะแล้วก็เลยยังไม่ได้ซื้อเล่มแรกมานะครับ
แล้วมาวางด้วยกัน อ่า